แจ้งข่าวดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าตอนนี้ทางรัฐบาลหรือว่าทางพม.ค่ะ ทั่วประเทศออกมาแจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุในการช่วยเหลือตลอดชีพเลยนะคะ สูงสุดต่อรายอยู่ที่ สามหมื่น บาท ถ้าหากเป็นการรวมกลุ่มกันค่ะอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทเลย ส่วนเงื่อนไขหลักเกณฑ์ในการรับสิทธิ์ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการจะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือตลอดชีพสำหรับผู้สูงอายุในกลุ่มนี้เดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุทุกๆท่านที่รอคอยติดตามการช่วยเหลือจากทางภาครัฐ คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะสำหรับผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ตอนนี้ค่ะพม.มีการช่วยเหลือผู้สูงอายุนะคะ ให้ได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือตลอดชีพสูงสุดต่อรายอยู่ที่ สามหมื่น บาทเลยค่ะสำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ล่าสุดค่ะ กองทุนผู้สูงอายุค่ะ ก็มีการเปิดสิทธิ์ให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ ให้ได้รับสิทธิ์ในการกู้ยืมเงินทุนเพื่อประกอบอาชีพค่ะ โดยเป็นการเปิดให้บริการกับผู้สูงอายุทั้งผ่านทางออนไลน์ แล้วก็ลงทะเบียนโดยตรงกับทางพมจ.จังหวัดในพื้นที่ของท่านนะคะซึ่งสามารถยื่นกู้เป็นรายบุคคลได้สูงสุดอยู่ที่ สามหมื่น บาทในการประกอบอาชีพ แล้วก็สามารถยื่นกู้เป็นรายกลุ่มจำนวนไม่น้อยกว่า ห้า คนนะคะ วงเงินไม่เกิน หนึ่งแสน บาท เป็นการผ่อนชำระคืนภายในระยะเวลา สาม ปีไม่มีดอกเบี้ยค่ะ ถ้าหากผู้สูงอายุท่านไหนสนใจฟังให้ดีค่ะ คุณสมบัติเงื่อนไขหลักเกณฑ์นะคะ รวมไปถึงต้องมีคนค้ำประกันด้วย ผู้กู้ยืมเงินกองทุนในครั้งนี้ใครสนใจมีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และท่านเป็นผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อนนะคะ ด้านการเงินทุนในการประกอบอาชีพและมีความสามารถในการประกอบอาชีพด้วยรวมไปถึงไม่เป็นบุคคลล้มละลายเสมือนคนไร้ความสามารถ แล้วก็เป็นคนวิกลจริตจิตฟั่นเฟือนค่ะ แล้วก็มีปัจจัยในการประกอบอาชีพด้วยนะคะ แล้วก็มีสถานที่ในการประกอบอาชีพในจังหวัดเดียวกันกับที่ยื่นคำร้องในการขอกู้ ไม่เป็นผู้กู้ร่วม ไม่เป็นผู้ค้ำนะคะ แล้วก็คู่สมรส ไม่เป็นผู้กู้แล้วก็ผู้ค้ำด้วย ก็สามารถเข้าสิทธิ์เข้าร่วมโครงการในส่วนของการยื่นขอกู้เงินทุนเพื่อประกอบอาชีพสำหรับผู้สูงอายุได้ที่พมจ.จังหวัดทั่วประเทศค่ะคุณผู้ชม และต้องมีคนค้ำนะคะ คนค้ำต้องมีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ เป็นผู้ที่บรรลุนิติภาวะตามกฎหมาย แล้วก็มีอายุไม่เกิน ห้าสิบเจ็ด ปีบริบูรณ์นะคะ แล้วก็มีภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านอยู่ในจังหวัดเดียวกันกับผู้ที่ขอกู้ด้วย แล้วก็เป็นผู้มีรายได้มีเงินเดือนประจำไม่น้อยกว่า แปดพัน บาท หรือว่า เก้าพัน บาทแล้วก็ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย ไม่เป็นผู้กู้ผู้ค้ำในกองทุนผู้สูงอายุด้วยค่ะ หากใครสนใจนะคะ คุณผู้ชมยื่นเอกสารดังนี้เลยค่ะ บัตรประจำตัวประชาชนของผู้กู้แล้วก็ผู้ค้ำ ทะเบียนบ้านของผู้กู้แล้วก็ผู้ค้ำ แล้วก็มีหนังสือรับรองเงินเดือนของผู้ค้ำด้วย ใบสำคัญการสมรส ใบมรณบัตรของคู่สมรสที่เสียชีวิตถ้ามี แล้วก็ใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามี แต่ถ้ากรณีผู้สูงอายุท่านไหนที่มีอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไปต้องมีใบรับรองแพทย์นะคะส่วนสถานที่ติดต่อติดต่อได้ที่ไหนติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นี้เลยค่ะ ศู ศูนย์สอง สามห้าสี่ หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ ต่อ หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็ หนึ่งศูนย์แปด นะคะคุณผู้ชม แล้วก็สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทั่วประเทศทุกจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัดได้เลยค่ะ เอาละค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารรัฐบาลช่วยเหลือผู้สูงอายุให้มีเงินทุนประกอบอาชีพนะคะสำหรับอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปสำหรับกองทุนผู้สูงอายุตลอดชีพเลยค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อตามนี้เลยค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากเลยนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ